คือน่าจะใสมาก แต่พอหลังจากคลอดแล้วโอ้โห ฝ้าบุกเต็มหน้าเลยค่ะทำให้เราหมดความมั่นใจจริงๆ
อย่างปัญหาอย่างนี้นะคะ เช่นฝ้าฮอร์โมนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ฝ้าเราค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ อันนี้จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
แล้วแนวทางการรักษาอย่างเงี้ยคะ เราควรที่จะมุ่งเน้นไปทางไหนดี
เราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพ หรือว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือเซรั่มที่มีส่วนผสมที่จะฟื้นฟูผิวและปกป้องผิวได้ดีพอสมควร ตัวยันฮี พรีเมียมเซรั่มสูตรนี้นะคะ เราคิดค้นมานะคะ โดยตรงเลยสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำ
สำหรับคนที่ให้นมบุตรหรือคนที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยใช้ได้ไหมคะ
ตัวนี้เป็นสูตรที่บอบบางสำหรับผิวแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นการระคายเคืองผิวน้อยมาก
คือพูดง่ายๆคือสามารถตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาผิวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับยันฮี พรีเมียมเซรั่มตัวนี้นะคะ สารสกัดอัดแน่นเต็มขวดจริงๆค่ะ